วมาแล้ว
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีเบนก่อนจ้าสวยจ้าเฮ้ยใช่ละ
อ๋อ
ไป
มันสีเดียวพ่นอยู่ไหนพวก
เอ้า ไปแล้วบอกเขาไล่นี้เจ็บ
น่าจะ
มาถึงเมืองขอนแก่นแล้วจ้าน้องนาริตา
กินอะไรนะ
สิกินลูกอม อย่าค่อยกิน ไปขึ้นรถก่อนดีๆก่อนมันจะเสียบปาก ฝนตกบอก
ฝนตกมันมาเศร้าแบบนี้
ฝนตกจ้าในตากนอน หลับทั้งทางเลย สุดทางเลยเครื่องบินบินเร็วไหม บินเร็วไหมคะ
อืม ยังไม่
วันนี้ไปไหนนี่ ไปไหนนี่ เรื่องให้ปากกันนะ
ยังมันได้ซืนในช่วงผม
เพิ่งตื่นนอน เอาลมเอาหมุนหมุนหมุน เอาหมุนหมุนหมุน
มาถึงขอนแก่นแล้วนะครับผม
เอาหมุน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  เอาหมุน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  โอ้ยแขนไปจะพุดแขนไปจะพุด
ผมยาวคักตัวนี้
สูงแล้วค่ะเอาหมุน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 เอาหมุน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  อ่ะ เราอย่าแกล้งข้านะ เอาถือกระเป๋า
เป็นสาวเหรอพี่น้องเอ้ย
ถือกระเป๋าดิ เอากระเป๋าให้ได้นะห้ามใครมาขโมยนะโอ้ย
เจี๊ยบถังสั่น อืม
ดีนะ หมูเด้งมายังหมูเด้งน่ะ
นั่งนี่เป็นสาวเลย ผมเด้งไปกับรถ
รถอะไรหมูเด้งอ่ะ
หมูเด้งมาแล้ว ฝนตกพี่น้องเอ้ยแง่ๆอยู่เขาบินอ้อมพร้อมเด้เบิ่งอยู่ในอัน
มาบอก คนเมื่อตัวได้กรุงเทพ
อยู่ใน GPS น่ะมันบินอ้อม
นี่ตัวแห้งบอก
อ้อมบินอ้อมไปบุรีรัมย์บุเด้
หรอ
ใช่ นี่โอเคครับผม
โอ้รถเข้ามาแล้วรถที่ขาวเข้ามาแล้ว
แล้วเจอกันวันนี้ประมาณ100คลิปนะครับผม
มา ขึ้นไปเลย
ขึ้นมาโลขึ้นมาโล โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวจะลงเรื่อยๆเด้อครับ
ไปไว้ข้างหลังไป โอเคค่ะ
วันแรกวันแล้วคร
นอนัแล้ว
บ
ฝากเกือบไหมคะ ฝากเกือบค่ะ ขาขึ้น
วิ่งเลยทีนี้
ไปเรา สวัสดีค่ะจ้าสวยก่อน จ้าสวย พักเบรกบอก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอุ้ยตาดู พี่คนสวยเห็นไหมพี่แดนเซอร์คนสวยน่ะ ซ้อมเต้นไหมคะ
ซ้อมเต้นไหมคะ ซ้อมเต้นไหมคะ
พักเบรกกันนานแล้วเหรอเนี่ย
ซ้อมเบรกกัน
อันนี้อะไรจะเต้นกันเหรอ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะคนสวย เสร็จแล้วค่ะวันนี้
พี่เขาสวยพี่เขาเป็นแดนเซอร์สวยนะเมื่อคืนนะ
เต้นไหมเร็วๆพี่พาเต้นพี่พาเต้น
เมื่อคืนใช่ไหมที่เขาคอมเมนต์เยอะๆเดี๋ยวเกือบมาหมดเล่นนี่แหละ
ได้ค่ะ
เขาทำมาคืนนี้แหละ
เต้นไหมเต้นไหมคะ
เต้นไง
น้องนาริตะชอบเพลงอะไรคะชอบเพลงอะไรคะ
เมื่อวานเรา
ยังเขินอยู่อีกสักหน่อยก่อน อีกสักหน่อยก่อน โอเคนะครับมาถึงออฟฟิศโตเกียวมิวสิกแล้ววันนี้ก็ได้มาถึงขอนแก่นแล้วเดี๋ยวอีกสักหน่อยก็คุ้นชินพื้นที่ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆอะไรน่ะ ไม่อย่างอีก ไปชมดีตำไทย เขาบอกว่าแดนเซอร์ เดี๋ยวคืนนี้ตาช่างกำลังจะมานะจะจดไว้น้ำหนักต้องคงที่ ห้ามเกิน คงที่ได้แต่ห้ามเกิน น้อยกว่าเท่านั้นห้ามเกินมาตรฐาน อะไรตำไทยเหรอนี่
ตำไทย
ป้า
นิกกี้สั่งค่ะเมื่อกี้
สั่งค่ะสั่งเนียเนาะนิกกี้ไม่มีเมครัวกระได
อย่ายิ้มอย่ายิ้ม
มีเชฟกระได
เมื่อกี้ก็กะเพราค่ะ
ก็ตอบพ่อไหมครับ ก็ตอบพี่ผู้
ขอโทษค่ะ
มาถึงแล้ว
มาถึงแล้ว
โตเกียว
เต้นได้ไหม
เจ้าของออฟฟิศด้วยนี่
ออฟฟิศเจ้าของออฟฟิศตัวจริงก็ตัวจริงจริงตัวนึงกับมาได้มานั่งพี่น้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปงานโตโยต้าหนองคายด้วย
ยิ้มก่อน
ยิ้มหวาน
ไหนดูฟันก่อน
ฟันไปเที่ยวหมดแล้วไม่มีฟันแล้ว ไปที่ญี่ปุ่นแล้ว เอากวางก็น้องพ่อออกหรอกวาง
ห่วงเยอะ
โอเคนะครับเดี๋ยวอัปเดตเรื่อยหนึ่งวันนี้สนุกสนานแน่นอน นาริตะดูโอ้โห ไหนบ้างนาริตานะ ป้า ด ป้านาริตะอะไรนี่ เปิดดูซิฝนก็ตกพี่น้องผ้านาริตะก็เบิงบานแต่ว่าฝนตกก็คงจะร่มไปแล้วล่ะ ป้าด หลังเล็กหรือหลังใหญ่นี่ หลังเล็กหรือหลังใหญ่
ไหนห้องหนูอ่ะ
อะไรนะ
ในห้องนู้
ห้องในตาอันหน้าตาเล็กอะไรมาข้างบนนะห้องหนูแฮมสเตอร์อะไรมันนะ <laughs> เห็นห้องในตาไหมข้างบนน่ะเล็กๆไหนอยู่ไหม หรืออยู่ข้างล่าง อยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างคะ
อยู่ข้างบน
<laughs> อันนั้นน่ะเหรอ อันนั้นห้องการ์ตูนนั่นน่ะ ในตาขึ้นชั้น3เหรอ ไหนห้องอันนี้1 2 3 4ในตาขึ้นห้องไหน เอาห้องไหนคะ <laughs> ห้องนี้บอก
ไม่ใช่
อยู่กับใครนอนใคร
ไม่ใช่
ฮะ
อยู่กับพ่อ
นอนกับใครนะกับโตเกียว
กับพ่อ
นอนกับพ่อโอ้ย ข้างล่างให้ใครนอน
ไม่รู้
มื่อนี้มาหอดขอนแก่นแหละพี่น้อง มาขอนแก่นมาศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่ว่า ก็คืนนี้เป็นอุดรเพราะพรุ่งนี้จะไปงานบึงกาฬสิเปกออกงานน้ำพอด้วยนี่โตโยต้าบึงกาฬนี่เราติดตามนะเนี่ย โตโยต้าบึงกาฬนาริตะ จะไปเฝ้าพ่ออยู่หลังเวทีใช่ไหม ยังไม่ต้องขึ้นห้างหรอกเนาะ เฝ้าอยู่หลังเวทีเนาะ อย่าเปิดอย่าเปิด โอเคนาริตะห้องนี้ เดี๋ยวจะบอกคำว่าติดเตียงนะคะห้องน้อยๆข้างบนนะคะชั้น3นะคะเข้าได้ปะล่ะ โอ้เสียดายลงไม่ได้ฝนตก ฝนตกพี่น้อง โอเคพาดูบ้านแล้วปิดประตูเลย บ๊ายบายก่อนบาย
ปิดประตูเป็นพร้อม
<laughs> คุณนาย
เมียวเมียว